คลิปนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้าไม่สามารถเชื่อมต่อ WiFi ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นขึ้นรูปสัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับ ให้มาที่ Open Network Change Adapter Setting นะครับ ให้คลิกขวา แล้วก็เลือก Enable ตัวนี้ก็เปิดด้วยครับ เปิดให้หมด หรือว่าจะเป็นนะครับ รูปกากบาทแบบนี้นะครับ สีแดง ซึ่งถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเรายังไม่เปิดรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ บางเครื่องก็จะมีปุ่มอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้ ก็กดเปิด ส่วนบางรุ่นนี่จะกดปุ่ม FN แล้วก็ F3 นี่แหละครับ โอเคนะครับ เหลืออะไรอีก สมมติเชื่อมต่อ นานไว้ครั้งนี้ ขึ้น No Internet นะครับ ก็ให้คลิกขวา แล้วก็เลือก Status ครับ Property นะครับ ทำตามเลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็คือขึ้น สามารถเข้าเน็ตได้แล้ว โอเค